สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 22 ครับวันตรุษจีนนะฮะ วันนี้หลายท่านที่เป็นชาวจีนนะครับหรืออาจจะเป็น ใครที่แบบอยู่ใน บางทีที่ทำงานก็ไหว้นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นคนรอบข้างนะครับเป็นแฟนเราอะไรก็ตามนะครับบางคนเป็นคนไทยแต่ว่าไปอยู่แต่งเข้ากับบ้านคนจีนนะครับก็ได้ไหว้นะครับฉะนั้นวันนี้เทศกาลครับของคนจีนก็ เรียกว่าแพร่หลายนะครับแต่ต้องบอกครับวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีนะครับต้องบอกว่าแต่ถ้าใครที่จะไหว้พระทำบุญนะฮะทำได้ตามปกตินะครับไม่ต้องกังวลว่า ไหว้วันไหนดีนะครับทำบุญทำกุศลเนี่ยทำได้ทุกวันนะครับทำตามที่เราอยากทำได้เลยนะครับทำดีเนี่ยเขาบอกว่าทำดีไม่ต้องรอฤกษ์นะฮะแต่ถ้ามีฤกษ์โอเคก็เสริมกำลังใจแล้วก็เพิ่มให้วันนั้นมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับส่วนทำไม่ดีอันเนี้ย พยายามเรื่องเลี่ยงนะฮะฤกษ์งามไม่ต้องสนใจคือไม่ต้องทำเลยยิ่งดีนะครับโอเคฮะวันนี้ฤกษ์งามยามดีฮะจริงๆวันนี้เป็นวันจันทร์ดับนะครับยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เหมือนกับวันก๊อปปี้นะครับมันก๊อปปี้ บรรยากาศเรื่องราว อารมณ์ของวันนี้ บวกไปอีกประมาณ1เดือนนะครับจริงๆผมจำได้เมื่อวันจันทร์ดับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผม ไปต่างจังหวัดนะครับกำลังขับรถแล้วก็โอ้โหขับรถมาเยอะเลยวันนั้นนะครับ โอ้โหจริงๆนะตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงจันทร์ดับปีนี้เดือนนี้นะครับโอ้เดินทางแบบมากมายนะฮะไปนู่นไปนี่เป็นเต็มไปหมดเลยนะครับแทบทุกวันนะฮะออกไปทุกวันเลยก็นะฮะก็ตาม อารมณ์ของเหตุการณ์นะครับของวันนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ใครทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสดีๆนะฮะแล้วก็นะครับเรื่องของออกในคลิปเนี่ยฮะ4ราศีนะครับอันนี้น่าสนใจมากครับ4ราศีที่ฆ่าไม่ตายนะฮะถึงแม้ว่าจะเงินช็อตมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับในปีนี้ จะรอดพ้นวิกฤตนะครับได้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินปัญหาหนี้สิน ปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายปัญหาอะไรก็ตาม ถึงเวลาจะมีทางแก้ทางออกหรือมีตัวช่วย มีไอเดียในการที่จะแก้ปัญหาเสมอนะครับดังนั้นมีราศีใดบ้างเข้าไปดูนะฮะ4ราศีดวงการเงินปี66ฆ่าไม่ตายนะฮะ มีปัญหาแค่ใดหรือว่าเท่าใดหรือว่าขนาดไหนก็รอดพ้นวิกฤตนะครับทุกครั้งแต่อาจจะรอดพ้นแบบฉิวเฉียดรอดพ้นแบบโอ้โหแบบปาดเหงื่อเลยนะครับแต่ก็รอดนะฮะลองดูนะ ราศีอื่นก็มีคละเคล้ากันไปนะครับแต่ว่าเอาแบบเด่นที่สุดนะฮะจะมาบอกว่า7ราศี8ราศีนะครับที่รอดมันก็กระไรอยู่นะมันจะเยอะมันจะอะไรจะครบ12ราศีนะฮะ มันเอาแบบเด่นๆที่สุดนะครับเราก็จะได้แบบเนื้อเป็นพิเศษนะฮะโอเคเนาะแล้วก็เราเข้าไปดูนะฮะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับ วันนี้มีเลขดังนี้ฮะเลขแรกที่น่าสนใจมากครับคือ เลข6นะครับเลข6นะฮะเลขต่อมาครับที่ใช้ได้ใช้ดีๆครับคือเลข3นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข1นะฮะ เลขสุดท้ายคือเลข9นะครับ เลขที่เลี่ยงวันนี้คือเลข0นะฮะอีกสักวันนะฮะเลข0นะครับวันนี้เลี่ยงนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับ สีแดงครับวันนี้สีแดงวันนี้ผมก็ใส่สีแดง สีต่อมาครับสีชมพูนะครับโอเคนะฮะ สีต่อมาครับคือสีส้ม แล้วก็สีสุดท้ายที่ใช้ได้ใช้ได้ดีครับคือสีขาวนะฮะ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับเลี่ยงสีดำนะฮะ ใช้สีฟ้าสีน้ำเงินยังใช้ได้นะฮะประมาณนี้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับจริงๆเรื่องเทศกาลตรุษจีนนะฮะ มีคนถึง1 ใน 4ของโลกเรานะฮะ ที่ มีการเฉลิมฉลองหรือว่ามีเรื่องของ บรรยากาศของตรุษจีนนะครับเพราะว่าอย่างคนจีนอย่างโลกเราเนี่ยมีประชากรประมาณ 7,000 กว่าล้านคนนะฮะ 7,000 กว่าล้านนะทั้งโลกเราเลยนะครับ คนจีนก็ ปาไปนะครับเยอะแล้วนะฮะพันกว่าแล้วก็คนประเทศอื่นๆนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าล้านนะฮะที่ มีการเฉลิมฉลองหรือว่าอยู่ในบรรยากาศนะฮะของชาวจีนหรือคนจีนนะฮะฉะนั้นก็กลายเป็น1 ใน 4 ของโลกนะครับที่วันตรุษจีนเนี่ยมีเรื่องของการเฉลิมฉลองเรื่องของบรรยากาศเรื่องของการเที่ยวเรื่องของกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับตรุษจีนนะครับก็เยอะนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นวันที่ มีการเคลื่อนย้ายคนมากที่สุดในโลกนะครับตรุษจีนนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็กลับบ้านนะครับอย่างที่บอกฮะ1 ใน 4 ของโลกนะฮะ วันนี้มีการเฉลิมฉลองแน่นอนก็ต้องออกไปข้างนอกทานอาหาร ต่างบ้านนะฮะหรือว่านอกบ้านบางคนก็นัดหมายนะครับญาติพี่น้องมารวมกันนะฮะเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการเคลื่อนคนมากที่สุดนะครับของโลกในเรื่องของเทศกาลนะครับไม่มีเทศกาลไหนที่คนจะเคลื่อนประมาณนะฮะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับพอจะเข้าใจเนาะแล้วก็แต่เยอะนะคนเมืองจีนนะฮะ แต่เดี๋ยวเขาบอกว่า อีกไม่นานนะฮะ ประเทศอินเดียประชากรจะมากกว่าประเทศจีนแล้วนะฮะอีกไม่นานแล้วเผลอๆน่าจะใกล้ๆกันแล้วนะครับในช่วงนี้นะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีกิจอะไรที่มัน มีอิทธิพลนะฮะต่อเรื่องของประชากรประเทศไหนประชากรมากสุดเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลต่อโลกนะครับของเราเยอะมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนในบางอย่างนะเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับโอเคฮะต่อมาเรื่องของจริงๆนะคุณรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องใส่สีแดงนะฮะ ประเทศทำไมต้องแบบเทศกาลนะต้องใส่สีแดงนะฮะมันมี เรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่านะฮะมันมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะฮะชื่อเจ้าเหนียนนะครับเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายโหดร้ายไล่กินฆ่าคนนะฮะแล้วก็ปีหนึ่งนะครับเจ้าเหนียนเนี่ยจะลงมานะฮะมา จัดการผู้คนนะครับหนึ่งครั้งนะฮะเพราะฉะนั้น ชาวบ้านเขาจะรู้ว่าเจ้าเหนียนจะมาเขาก็เลยต้อง ก็เรียกว่าเก็บนะครับสะสมเสบียงหลายๆหลายอย่างนะฮะเอาไว้ที่บ้านแล้วก็แปะป้ายด้วยสีแดงนะครับทาสีแดงทุกอย่างเป็นสีแดงหมดเลยเขาบอกเจ้าเหนียนเนี่ยมันกลัวสีแดงนะฮะแล้วก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านลูกหลานให้อยู่ที่บ้านนะฮะ พอถึงวันที่เจ้าเหนียนออกไปทุกคนก็จะออกมานะฮะแล้วก็เฉลิมฉลองเอาอาหารที่ สะสมเอาไว้นะครับเอามาทานกันแบ่งกันนะครับเดี๋ยวจากนั้นก็เลยเป็นความเชื่อว่าต้องใช้สีแดงแล้วก็ทำไมต้องจุดประทัดเขาบอกว่าเจ้าเหนียนหรือว่าพวกสิ่งไม่ดีหรือว่าสิ่งร้ายๆนะฮะกลัวเสียง ฉะนั้นพอจะมีเทศกาลหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะครับในวันตรุษจีนเขาก็ให้จุดประทัดนะฮะอย่างหนึ่งก็ว่าบูชาเทพเจ้าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสมัยก่อนก็ไล่สัตว์ร้ายครับจริงๆมันคือสัตว์ร้ายสมัยก่อนมันไม่ได้มีชุมชนคนเยอะๆอย่างนี้นะฮะฉะนั้นพวกสัตว์ร้ายทั้งหลายมันก็เยอะพอจุดประทัดพวกสัตว์ร้ายมันก็จะไม่มาและแถมเป็นวันที่รวมครอบครัวนะฮะเจ้าสัตว์ร้ายมันจะได้มาไม่ต้องมายุ่งในเทศกาลหรือว่าในวันเวลาที่เขามีความสุขนะครับหรือว่าวันแห่งครอบครัวนะจริงๆแล้ว ผมว่ามันเป็นกุศโลบายที่จะ นำคนมารวมกันสักปีหนึ่งนะฮะไม่ว่าลูกหลานอยู่ที่ใดในโลกหรือว่าในจังหวัดหรือว่าอยู่ประเทศไหนนะฮะก็มารวมกันนะฮะหลักๆสักช่วงหนึ่งก็คือช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับโอเคนะฮะหลักๆก็พูดประมาณนี้แหละนะ โอเคแล้วก็ไม่ต้องสีส้มนะฮะบางคนก็ ไหว้ด้วยส้มนะครับเพราะฉะนั้นบอกส้มมันมีสีเหมือนมันทองนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นสีมงคลนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับสีส้มนะฮะสีส้มหรือสีเหลืองเขาก็เลยไหว้ด้วยสิ่งนี้หรือให้ทานสิ่งนี้นะฮะและแถมถ้ามองในมุมของโหราศาสตร์ไทยวันนี้เป็นวันจันทร์ดับนะครับ ก็เลยมันตรงกับกฎข้อห้ามว่าห้ามอารมณ์เสียห้ามหงุดหงิดห้ามพูดไม่ดีอะไรนะครับ แล้วก็อย่าป่วยไม่สบายหรือก็อย่าทำอะไรที่มันทำให้ลำบากยากเย็นแสนเข็ญหรือว่าอย่าทำอะไรให้อารมณ์มันขุ่นมัวนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับก็เตือนว่าอย่าหงุดหงิดนะยิ้มแย้มแจ่มใสให้อภัยไม่ว่าใครจะยั่วอารมณ์หรือว่ายั่วโมโหคุณก็พยายามหลบลี้นะครับไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงฮะโอเคจบแค่นั้นแล้วก็พอนะฮะเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มา ซัดกันใหม่นะครับจากนั้นวันนี้หลบๆนะฮะอย่าทำศึกวันนี้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสหลบเลี่ยงอารมณ์อร่วยนะครับโอเคนะทำบุญเนี่ยนะฮะมีโอกาสทำบุญครับวันนี้หลักๆก็อยากจะ ให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะฮะแล้วก็จากนี้ไปนะฮะถ้าเทศกาลตรุษจีนนะฮะก็อวยพรนะครับขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จในปีนี้นะฮะหลังจากนี้ไปเลยนะครับเรื่องยากขอให้ง่ายเงินทองขอให้ราบรื่นถึงแม้จะติดขัดแค่ไหนขอให้มีทางแก้ทางออกทุกครั้งแล้วก็ใครที่ทำการค้าขอให้เงินขึ้นเรื่อยๆนะครับบัญชีตัวเลขกำไรขึ้นเรื่อยๆนะฮะเทศกาลหลายๆแหล่หรือว่าหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือว่าทุกๆอย่างที่เราทำขอให้สำเร็จนะครับ เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมีความสุขมีเงินให้กับทุกๆคนรอบข้างอยากทำบุญได้ทำอยากให้บุพการีให้ได้เต็มที่อยากเลี้ยงแฟนเลี้ยงลูกเต็มที่นะครับโอเคนะฮะไปแล้วครับขอให้โชคดีครับมีความสุขนะฮะเดี๋ยวเราก็ดูดวง12ราศีต่อครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะฮะกรกฎนะครับวันนี้ระมัดระวังนะครับวันนี้เป็นวันที่ต้องระวังกิจกรรมที่เราจะทำอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้นะครับดาวประจำตัวโคจรเป็นประนะครับเมื่อไหร่ที่เขาได้ยินคำว่าประแปลว่าวันนั้นนะครับมันอ่อนแรงหมดพลังหรือว่าทำอะไรก็ต้องมันจะมีโอกาสผิดพลาดได้สูงนะครับรวมถึงมีคนเอาเปรียบเราได้ง่ายหรือว่ามีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวป่วยไข้ไม่สบายอะไรประมาณแบบนี้นะครับฉะนั้นวันนี้เราระมัดระวังภารกิจนะใครที่ทำงานนะฮะยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามันจะมีอะไรที่ขลุกขลักแล้วก็ไม่ราบรื่นนะครับแต่ข้อดีนะฮะในช่วงวันนี้ใครที่ไม่ได้ทำงานนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่แบบหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆที่เป็นปัญหานะครับแต่โดยรวมแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ทำนะครับอาจจะไปในที่ที่เราไม่อยากไปหรือ <laughs> ไม่เคยไป แล้วไม่ได้ไปมานานนี่ครับโอเคนะฮะในเรื่องของการสถานที่ได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานครับแล้วก็มีช่วงนี้มีคนมาเล่าอะไรให้ฟังบ่อยนะครับเอาความลับเอาเรื่องส่วนตัวเอาอะไรมาปรึกษาหรือเมาส์มอยนะฮะในช่วงวันนี้ก็จะได้รับรู้อะไรเยอะเป็นพิเศษนะครับรวมถึงนะฮะในวันนี้ที่ต้องดูแลนะครับคือเรื่องเงินทองนะฮะวันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ ดาวการเงินนะฮะวันนี้โคจรอยู่คู่กับดาวพระเสาร์นะครับดาวการเงินคือดาวอาทิตย์คือไฟดาวพระเสาร์นะครับมันเป็นดาวไฟเหมือนกันนะครับฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้เงินมันหมดไวนะฮะเหมือนกับไฟมันลุกลามนะฮะเข้ากระเป๋าเงินเรานะครับฉะนั้นมันแปลว่ามีเท่าไหร่ก็จะใช้ เยอะเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นระวัดระวังเรื่องของการเงินนะฮะถ้าดูเรื่องของการเงินก็มองถึงเรื่องของคนที่ค้าขายนะครับวันนี้ขายดีนะฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษพิเศษมีโอกาสที่ได้เงินพิเศษด้วยนะครับวันนี้ถ้าใครค้าขายหรือว่าทำเจรจาต่อรองคุยเรื่องผลประโยชน์วันนี้ดีนะครับส่วนคนที่ ไม่ได้ทำงานนะครับหรือว่าไม่ได้ค้าขายนะครับวันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับหลักๆเลยครับดูวันนี้นะฮะก็ถ้าใครทำงานให้ระวังเป็นพิเศษใครไม่ได้ทำงานก็จะมีกิจกรรมอะไรทำทั้งวันนะครับเผลอๆวันนี้หมดไวนะครับเวลาหมดไวนะฮะแป๊บๆทำนู่นทำนี่หมดเวลาแล้วฮะแล้วก็ระวังคนเอาเปรียบลงทุนอันตรายยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เดินทางปลอดภัยนะครับช่วงนี้มีคน หาเรื่องหรือว่ามากวนประสาทเราครับวันนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือแฟนเราก็ได้นะฮะ วันนี้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งและขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมว่าช่วงนี้อารมณ์คุณแปรปรวนนะฮะหรือมีความเครียดแฝง มันเลยออกอาการนะครับทางอารมณ์ทางร่างกายทางวาจาอะไรช่วงนี้ค่อนข้างจะอารมณ์แปรปรวนวันนี้ผมว่าถ้าแนะนำนะฮะชาร์จแบตครับ ถ้าดาวมันมารูปแบบนี้นะฮะเงินงานความรักดูมันแปลกๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าอยากทำอะไรทำอะไรที่มันมีความสุขหรือว่าทำแล้วมีความสบายใจนะครับให้ทำตามอารมณ์ทำตามใจตัวเองบ้างนะครับในเรื่องที่ถูกต้องนะฮะก็สามารถทำได้และทำได้ดีเต็มที่นะครับวันนี้ชาร์จแบตความรักก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงแฟนช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างก็ได้นะครับช่วงนี้แฟนอาจจะมาเล่าหรือมาระบายแล้วก็มาปรึกษาอะไรบางอย่างให้ฟังนะครับในช่วงวัน2วันนี้นะครับก็โอเคฮะมันก็มีเหตุปัจจัยเรื่องของความรักค่อนข้างจะ เอาจริงคือช่วงนี้มันต่างคนต่างมีความเครียดนะครับระหว่างกันและกันพอสมควรนะครับฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงชาร์จแบตจะวันนะฮะวันนี้คุณกับแฟนไปกินไปเที่ยว <coughs> ไปทำบุญไปไหว้พระไปช้อปปิ้งอะไรที่เราทำให้มีความสุขวันนี้จงทำสิ่งนั้นนะครับแล้วก็เลี่ยงทำอะไรที่ไม่สบายใจนะฮะเพราะว่ามันจะบานปลายไปใหญ่ครับสุขภาพร่างกายร้อนในเจ็บคอแล้วก็มีเรื่องกรดไหลย้อนครับท่านที่อยู่ในวัยสวปวดหัวนะครับแล้วก็ผดผื่นคันรวมถึงเรื่องของความดันนะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศีสิงห์ครับกิจกรรมวันนี้มีดาวถึง4ดวง อยู่ในตำแหน่งอุปสรรคหรืออรินะฮะฉะนั้นวันนี้คนราศีสิงห์ มันจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับเมื่อดาวมาแบบนี้มันจะมีเหตุปัจจัยให้ทำอะไรยุ่งๆนะฮะยุ่งวุ่นวายมีอะไรที่ต้องทำทั้งวันแล้วก็มีอะไรที่ต้องแก้ไขนะฮะเป็นระยะระยะนะครับฉะนั้นวันนี้ทำอะไรก็ อย่าทำกิจกรรมเยอะเกินถ้ายังไม่ได้มีนัดนะฮะก็ ว่างๆบ้างเรียกว่างๆบ้างนะฮะทำอะไรเพื่อตัวเองนะฮะมีโลกส่วนตัวหรือหาเวลาส่วนตัวนะครับช่วงนี้บ้างก็จะดีนะฮะโดยรวมครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางนะครับวันนี้จะขลุกขลักไปก่อนเวลาดีๆฮะเพราะควรจะไปก่อนเวลาหรือว่าทำอะไรเผื่อเวลาด้วยนะครับอย่างที่สองมีคนขัดแข้งขัดขาขัดคอพูดไม่เข้าหูนะฮะหรือว่าทำอะไรให้เราแบบอารมณ์หงุดหงิดเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นช่วงวันนี้ระวังอารมณ์ระวังเรื่องของการเดินทาง มีปัญหาเรื่องของการเสียเงินแบบไม่อยากเสียนะครับแล้วก็อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับวันนี้ค่อนข้างจะมีอะไรที่สวิงอารมณ์นิดนึงนะครับหรือว่าไม่ราบรื่นนะครับมันจะขลุกขลัก วันนี้ให้รู้ว่ากิจกรรมหรือภารกิจอะไรที่ทำมันจะขลุกขลักนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ารุนแรงหรือเสียหายนะฮะวันนี้เหมาะกับการ ทำอะไรที่เราอยากทำนะครับหรือว่ามีอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษจงทำสิ่งนั้นนะครับเนี่ยวันนี้เหมาะกับการทำตามอารมณ์ทำตามใจตัวเองนะฮะในสิ่งที่ถูกต้องนะไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ปัญหาต่อมานี้วันนี้ครับคือเรื่องของการเงินครับมุมดาวการเงินนะฮะคือดาวพุธนะครับแล้วช่วงนี้ดาวพุธโคจรเขาเรียกโคจรเป็นประนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะเรามัดระวังเรื่องการหมุนเงินนะฮะแต่ว่ายังหมุนทันนะฮะวันนี้ดีถ้าเอาดีๆนะครับหนึ่งนะฮะเรื่องของ การงานนะครับหรือว่าทำอะไรก็ตามวันนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังสำเร็จนะฮะเพราะว่าดาวไม่ได้เสียหายแบบหนักหน่วงเพียงแต่ว่าดาวมันเป็นจังหวะที่มีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามารุมเราก็ต้องพยากรณ์ไปตามนั้นแล้วก็เรื่องของการเงินครับใช้เงินเยอะหมุนเงินเยอะนะฮะซื้อของระวังได้ของที่มีตำหนินะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการหมุนเงินใช้เงินนิดนึงแต่ข้อดีครับคือถ้าคาดหวังเรื่องของการเงินหรือค้าขายเดี๋ยวท้ายที่สุดก็จะมีกำไรแล้วก็ยังพอจะชื่นใจได้บ้างนะครับเรื่องของค้าขายส่วนเรื่องความรักครับทั้งโสดทั้งไม่โสดนะฮะความรักวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ ระวังอารมณ์เลยนะฮะระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะมีความกังวลใจไม่ค่อยสบายใจนะครับแล้วก็มีบางอย่างบางทีอาจจะอยากปรึกษาหารือแฟนแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังปรึกษาหารือไม่ได้ครับฉะนั้นวันนี้มันเหมือนกับเราอยู่ตัวคนเดียวเนาะแล้วมันเหมือนกับเราคิดทำอะไรตัวคนเดียวไม่เป็นไรครับมันก็เป็นอย่างนี้สักวัน2วันนะครับ เดี๋ยววัน สัปดาห์หน้านะครับก็จะค่อยๆเริ่มคลี่คลายเพราะว่าวันหยุดเนี้ยคุณควรทำอะไรที่ อยากทำและมีความสุขนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าสร้างภารกิจอะไรเยอะในช่วงวัน2วันนี้นะโอเคนะครับพอเห็นภาพนะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับจุกเสียดแน่นท้องวิงเวียนศีรษะน่าจะในวัยสว ระวังเรื่องความดันเบาหวานแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับโอเคนะฮะนี่ผมดูมา2ราศีแล้ว คล้ายๆกันคือ วันนี้มีความวุ่นวายหลายอย่างแล้วก็ค่อนข้างจะ มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาปุบปับฉับพลันเยอะนะครับโอเคครับต่อมาราศีกันครับกิจกรรมราศีกันนะฮะวันนี้มีโปรเจกต์เยอะครับโอเคราศีคนนี้ราศีกันดีหน่อยนะฮะคือจะผ่อนคลายนิดนึง โปรเจกต์งานนะครับหรือว่าการทำอะไรก็ตามวันนี้ประสบความสำเร็จครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีงานเพิ่มเติมมีหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับที่วิ่งเข้ามาหลายเรื่องหลายราวนะครับหลายเยอะหน่อยครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของ เขาเรียกว่า เงินพิเศษนะครับมีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับหรือว่ามีโอกาสจะทำกำไรได้ใครค้าขายวันนี้ขายดีครับใครทำงานโดยทั่วไปวันนี้เหมาะกับการทำงานเชิงรุกนะฮะคุณมีอะไรที่อยากทำจงทำมีอะไรที่อยากจะผลักดันให้มันสำเร็จจงรีบทำนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนานาก็แก้ได้สำเร็จครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคหลากหลายอย่างแต่ไม่ต้องกลัว ผมดูหลายเรื่องทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับมีจุดดีเด่นเริ่มมีจุดดีหรือมีตัวช่วยนะฮะฉะนั้นวันนี้เรื่องภารกิจหน้าที่การงานดีภารกิจส่วนตัวที่เราจะต้องทำ ประสบความสำเร็จมีงานหลากหลายอย่างหรือว่าอาจจะต้องเดินทางนะครับหรือว่ามีการนัดหมายพวกนี้นะครับก็โอเคครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็ประการต่อมาพื้นดวงครับท่านที่ เรื่องของการเงินนะฮะถ้าหมุนเงินนะครับในช่วงนี้ผมว่าหมุนเงินดีหมุนเงินทันแล้วก็วันนี้พอที่จะถ้าสมมุติว่าจะซื้อของสำคัญนะฮะซื้อได้ครับจะได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับในเรื่องของ ความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับระยะนี้ก็ต้องเตือนนะครับว่า วันนี้นะครับระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาวันนี้ถ้าสมมติว่าคุณมีคนคุยด้วยนะฮะมันจะมีการสานต่อความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นคุณช่วงนี้คุณอาจจะคุยเรื่องสำคัญหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรของเขานะครับช่วงนี้ง่ายๆคือเป็นช่วงที่เหมือนแอบถามหรือหลอกถามนะฮะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับมันจะมีเหตุให้เขาระบายนะครับเรื่องที่เราอยากรู้แต่ว่าเขาปิดบังอยู่นะครับมันก็จะระแคะระคายอะไรหลายอย่างได้นะครับฉะนั้นวันนี้เหมาะกับการพบเจอกันหรือคุยกันหรือว่า วานใช้ไว้วานให้ทำอะไรนะครับเพิ่มเติมก็สามารถทำได้คนที่โสดนะครับแต่ว่ามีคนคุยด้วยวันนี้โอเคส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับความรักนะครับในวันนี้ก็ดวงโอเคนะครับมีดวงมีความสุขอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไปมีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันนะครับใครที่มีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ happy นะครับ happy love นะครับในวันนี้นะฮะแล้วก็มันมีโอกาสนะครับที่ได้ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะหรือมีการคุยเปิดอกอะไรบางอย่างนะฮะต่อกันและกันให้ฟังนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับนะพื้นดวงนะฮะท่านที่ จะบอกสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของโควิดนะครับเรื่องของปวดหัวนะครับแล้วก็มึนศีรษะนะครับอีกอย่างคือระวังเรื่องของร้อนในครับช่วงนี้ความร้อนในร่างกายเยอะนอนดึกนะฮะบางทีนอนดึกแล้วร่างกายเผาผลาญ มันรวนนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับระวังเรื่องของจุกเสียดแน่นท้องความดันเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับโอเคต่อมาครับมาดูบทสรุปครับคนราศีกรกฎครับวันนี้เสน่ห์ราศีกรกฎเสื้อผ้านะฮะเน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาครับคิ้วและก็ทรงผมฮะกิจกรรมครับหน้าที่การงานวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับหรือว่าถ้าใครที่ทำงานนะฮะวันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆแต่ให้รู้ว่าวันนี้ อุปสรรคมันเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับมันไม่ได้ว่างแล้วก็มีอะไรให้ทำได้ทั้งวันจนกลายเป็นว่าแป๊บเดียว เย็นละแป๊บเดียวหมดวันละนะครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณมีภารกิจอะไรที่ต้องทำด่วนนะฮะให้รีบทำเพราะว่าเดี๋ยวทำไม่ทันเพราะว่าถ้ามีภารกิจอะไรด่วนเข้ามาเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลานะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของอย่างนึงนะฮะคนราศีกรกฎครับระยะนี้ระมัดระวังเรื่องของคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายครับบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่คนที่เรารักคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธาป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับความรักนะฮะมันเป็นช่วงที่ ประคองกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าดาวถึง4ดวงไปอยู่ในตำแหน่งของความรัก มันจะ spark หรือกระตุ้นให้เกิดเรื่องของอารมณ์แปรปรวนนะครับในช่วงนี้ได้แล้วก็ทำให้เกิดการขัดแย้งนะครับหรือว่าคุยไม่เข้าใจกันนะฮะช่วงนี้ได้นะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนใกล้ตัวด้วยนะครับโอเคต่อมา สิงห์ฮะ เสน่ห์ราศีสิงห์ครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับเข้มอยู่แล้วนะฮะแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ผิวหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดนะแล้วก็แต่งหน้าดูผ่องๆนะครับแล้วก็กลิ่นกายให้หอมวันนี้เน้นกลิ่นกายให้หอมเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับกิจกรรมหน้าที่การงานคนราศีสิงห์นะฮะวันนี้มีอุปสรรคหลายเรื่องหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ค่อยๆแก้ไปทีละทีละเรื่องเงินยังพอที่จะหมุนเงินได้วันนี้ระวังคนรับปากแล้วไม่เป็นตามคำพูดวันนี้มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนนะฮะหรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมแก้หรือซ่อมนะครับคนหรือว่าทรัพย์สินสิ่งของนะฮะวันนี้ระวังของพังของหายหรือว่าแตกร้าวนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวนี้เป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้จริงๆคนราศีสิงห์เป็นคนขยันนะฮะเลยไม่ค่อยว่างนะครับบางทีวันหยุดเนี่ยก็หาอะไรทำได้ทั้งวันนะครับเดี๋ยวทำอะไรไม่รู้ในบ้านเดี๋ยวออกไปข้างนอกคือมันจะมีกิจกรรมสร้างกิจกรรมอะไรให้ตัวเองอยู่เสมอฉะนั้นหาเวลาพักผ่อนนะครับถ้าเตือนก็คือพักผ่อนบ้างนะครับเบรกแล้วก็ใช้แบบจังหวะบางชั่วโมงที่แบบรีแลกซ์บ้างนะครับจะดีนะฮะประมาณเนาะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาครับชาวราศี กันนะฮะวันนี้เสน่ห์ราศีกันเสื้อผ้าวันนี้เน้น two-tone 2สีนะฮะโงเ่เฮงเด่นคมไปหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะแล้วก็ร่างกายมีกลิ่นหอมกิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้เป็นวันที่คนราศีกันเนี่ยมีภารกิจเพิ่มเติมมีงานอะไรใหม่ๆมีการเดินทางระยะสั้นความรักค่อนข้างกระชุ่มกระชวยระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาแล้วก็ช่วงนี้การเดินทางระยะสั้นหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนประสบความสำเร็จค่าใช้จ่ายช่วงนี้ค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังหมุนเงินได้ทันโดยรวมวันนี้เป็นวันที่ดีของคนราศีกันนะครับถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามเดี๋ยวจะแก้ปัญหาได้คำว่าวันที่ดีเนี่ยไม่ใช่ไม่เจออุปสรรคนะฮะหรือว่าไม่มีปัญหาครับไม่เกี่ยวฮะเพราะว่า ปัญหาหรืออุปสรรคมันก็มาตามปกติเพียงแต่ว่าคุณจะจัดการกับปัญหาและอุปสรรคได้ดีขึ้นแล้วก็มีข่าวอะไรดีๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับในช่วงวัน2วันนี้นะครับโอเคนะฮะจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังคลิปในช่วงกลางคืนก็ขอให้หลับสบายหลับฝันดีนะฮะส่วนท่านฟังในวันรุ่งขึ้นนะฮะคิดอ่านประการใดขอให้สำเร็จในสิ่งที่ตัวเราต้องการนะครับเป็นกำลังใจเสมอฮะ แล้วเจอกันครับพรุ่งนี้ผมรออยู่ที่นี่ครับตลอดวันนะฮะสวัสดีครับ